แบไต๋เราเคยทำคลิปเล่าถึงความเป็นผู้นำเทรนด์ของ Apple ไปแล้ว ว่ามีสิ่งไหนบ้างที่ Apple ทำแล้ว SmartPhone แบรนด์อื่นๆทำตามนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ดูคลิปนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้ลองไปดูก่อนนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยแพนจะมาเล่าให้ฟังถึงของดีจากฝั่ง Android ที่ Apple ขอยืมหน่อย ขอยืมมาเป็นแรงบันดาลใจ จะมีอะไรบ้างไปตัดสินใจพร้อมกันครับ มาเริ่มกันด้วยสิ่งที่อยู่คู่ SmartPhone ทุกรุ่นนะครับ นั่นก็คือคีย์บอร์ดนั่นเอง ถ้าเกิดใครที่ใช้ Android ในยุคแรกๆเนี่ยก็คงจะรู้จักกับฟีเจอร์ที่เรียกว่า Swipe Typing ใช่ไหมล่ะครับ Swipe Typing เนี่ยคือการพิมพ์แบบไม่ต้องยกนิ้วออกจากคีย์บอร์ดเลยนะครับ โดยใช้การลากเพื่อผสมคำแทน แผนว่าถ้าเกิดใครที่ใช้ฟีเจอร์นี้จนคล่องเนี่ยจะพิมพ์ได้เร็วมากๆเลยครับทำให้ใครหลายคนเนี่ยที่ย้ายจาก Android ไป iOS เนี่ยก็พยายามจะหา Swipe Typing นี้มาใช้นะครับ ซึ่งก็ต้องเป็นการติดตั้งแอป Third Party เพิ่ม พอ Apple เห็นว่าใครหลาย ๆ คนเนี่ยโหลดแอปมาใช้กันเยอะ Apple ก็เลยจัดให้ครับ จัดการ add ฟีเจอร์นี้เข้ามาหลังจาก iOS 13 เป็นต้นไปทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถใช้ Swipe Typing แต่ว่า Apple ขอเปลี่ยนชื่อเป็น Quick Pass Typing หลังจาก iOS 13 จนปัจจุบันนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่า Apple ทำฟีเจอร์นี้มาเนี่ยเหมือน Swipe Typing ทุกประการเลยครับ แต่กว่า Apple จะทำออกมาได้เนี่ยก็ตามหลัง Android เป็น 10 ปีนะครับแม่ Apple จะทำทั้งทีทำให้รองรับภาษาไทยหน่อยก็ไม่ได้ ความสามารถต่อมานะครับเป็นการทำงานแบบ multitasking ใน Android หรือที่เรียกว่า Split Screen ซึ่งเป็นการเปิดแอปพลิเคชัน 2 แอป ไว้ในหน้าจอเดียว ซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยเริ่มใช้ใน Android ตั้งแต่ปี 2016 ใน Android 7 ครับ ทางด้าน iPad เองเนี่ยก็เริ่มมีฟีเจอร์นี้เข้ามานะครับ แต่ว่าอยู่ใน iPad OS 13 ซึ่งเริ่มใช้ตั้งแต่ปี 2019 นะครับ ส่วนของ iPhone นะครับยังไม่มีฟีเจอร์นี้นะครับ แต่ว่าแทนที่มาด้วยฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Picture in Picture ซึ่งเป็นการเปิดหน้าจอขนาดเล็ก ซ้อนอยู่บนจออีกทีหนึ่ง โดยเริ่มใช้ใน iOS 14 ที่ออกเมื่อปี 2020 แต่ว่าฟังก์ชัน Picture in Picture นี้ใน Android เนี่ยใช้ได้ตั้งแต่ Android 8 ที่ออกมาตั้งแต่ปี 2017 โธ่ใช้แล้วนะ Apple และเมื่อ Apple เดินทางมาถึง iOS ตัวล่าสุดอย่าง iOS 14 ที่พออัพแล้วเนี่ยก็ได้กลิ่นอายของ Android ออกมาจากเครื่องของ Apple เยอะจริงๆครับ เพราะว่ามีหลาย ๆ ฟีเจอร์ที่ช่างละม้ายคล้าย Android ใช่เหลือเกิน อย่างที่ชัดที่สุดเลยเนี่ยก็คือฟีเจอร์ Widget ครับ อธิบาย Widget กันนิดหนึ่งว่ามันคือเครื่องมือที่เอาไว้แสดงข้อมูลของแอปต่างๆ ให้มาอยู่ที่หน้า Home Screen ครับ ซึ่ง Apple เนี่ยก็เริ่มใช้ Widget ตั้งแต่ iOS 14 เป็นต้นไป แต่ในขณะที่ Android เนี่ยมีฟีเจอร์ Widget เนี่ยมาตั้งแต่ปี 2008 แล้วนะครับ ถ้านับถึงปัจจุบันเนี่ยก็ 13 ปีแล้วครับ ถ้าเกิด iPhone ของคุณยังเป็น Android ไม่พอนะครับ แพนขอเสนอนี่เลยแอป Library นะครับ ที่เป็นการรวมแอปทั้งหมดไว้ในที่เดียวกัน ที่มีการจัดระบบระเบียบแยกกลุ่มให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่ง Apple ทำออกมาได้น่าใช้มาก ๆ เลยครับ ไม่ต้องไปเลื่อนหาแอปให้ปวดหัวเหมือนแต่ก่อน แต่ก็ต้องยอมรับครับว่ามันช่างเหมือนแอป Drawer ของ Android ใช้จริง ๆ ครับ และอย่างสุดท้ายเป็นความสามารถที่มาพร้อมกับ iOS 4.5 นั่นก็คือความสามารถในการปลดล็อกใบหน้า แม้จะใส่หน้ากากอนามัยอยู่ ซึ่งสาวก iPhone เนี่ยก็รอฟีเจอร์นี้มานานมากๆเลยครับ เพราะว่ามันช่างเหมาะกับสถานการณ์โควิดแบบนี้จริงๆ ฟังแล้วดูดีใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นการปลดล็อกใบหน้าที่ใส่หน้ากากอนามัยอยู่ แต่ว่าเป็นการปลดล็อกด้วย Apple Watch นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหน้าใครก็ได้ขอแค่มี Apple Watch อยู่ใกล้ๆก็ได้แหละครับ ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยดันไปเหมือนกับ Smart Lock บน Android นะครับ ซึ่ง Android เนี่ยใช้มาตั้งแต่ Android 5 หรือเมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้วเลย งานนี้ก็ต้องบอกว่า Apple เนี่ยลอกการบ้าน Android มาเต็มๆเลยครับ ใครที่อยากดูรายละเอียดเรื่องนี้เพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่คลิปพี่หนุ่ยที่เคยสรุปไว้เลยครับ และฟีเจอร์ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่ Apple ได้แรงบันดาลใจมาจาก Android นะครับ เราก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าใน iOS รุ่นต่อๆไปเนี่ย Apple จะเอาแรงบันดาลใจอะไรจาก Android มาใช้อีกบ้าง รอดูกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปสนุกๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด See First กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจไว้ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆ แบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ